สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จันพาพี่น้องมาหาเห็ดจ้า มาเบิ่งเห็ดดิน ไปติดตามลุ้นติดตามเชียร์กันเลยจ้าว่ามื้อนี้จันสิหมานบ่ ไปจ้า พี่น้อง พี่น้องพ้อแล้วจ้า ขึ้นมาดอนแรกก็พ้อเลย พุ้นน่ะ เห็ดอีหยังพี่น้องว่า โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น อุ้ย สามดอกตั้งเทะเลออยู่ มีอีกบ่ เดี๋ยว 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 เฮ้ย ตื่นเต้นแฮงจ้ะ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้พี่น้อง โอ้ ปาด งามคัก เก็บเลย พี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดตะไคร้ขาว หอมๆ เลยจ้ะ นี่ มันตกถึกใส่ อู้ อ่อนๆ เลย หอมคัก นี่พี่น้อง โอ้ แม่นบ่คุณ นี่เห็ดหยัง นี่เห็ดข้าวแป้งเฒ่าแล้วจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกนั่นมันแม่นบ่ โอ้ คือมาหกแท้บัดนี้ <laughs> มาหกแท้ เออ ลงมาต่ำๆ บ่ค่อยมีคนมาจ้ะ ถ้าบ่ลงมาจังซี่ก็สิบ่ได้เห็ด โอ้ บ่แม่นจ้ะ เห็ดดินเห็ดเคียงพัดบ่มี <laughs> เก็บเห็ดแดงหน่อยนี่บ่ไปแกง ได้มาแล้วเห็ดหยังก็ต้องเก็บ นี่จ้ะ ไป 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 ยุงก็ได้ ใส่ให้ เห็ดข้าวแป้งจ้ะ แต่เบี้ย เห็ดตะไคร้ตัวนี้พี่น้อง ว่ามันเห็ดข้าวแป้ง ดมเบิ่งผัดหอมอยู่ ยุงกะหลายหลายยุง ค่อยเก็บไปจ้ะพี่น้อง ค่อยเก็บ เป็นตาเฒ่าแท้ กล้องก็เป็นจั่งซี้วะ โอ้ยพี่น้อง พ้ออีกแล้วเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ หามีกี่หน่อยพร้อม งามแท้จ้ะ หม่องเก่าที่เคยได้คลิปก่อนนั่นเลย หอมๆ ไป มีอีกบ่น้อย่างอ้อมภูมีแต่เห็ดแดงน้อยนี่แหละจ้ะ โอ้ อันนี้เฒ่าแล้ว สรุปผลงานเลยจ้ะ นี่ เป็นตาแกงแซ่บพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จันนี่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย